ยางติดรถจากโรงงาน ยุคนี้ถือว่าใช้ได้แล้ว แต่สำหรับรถ EV ป้ายแดง อย่างเช่น BYD Dolphin ถ้าได้ลองเปลี่ยนมาใช้ยางใหม่แทนที่ยางโรงงาน จะดียิ่งขึ้นกว่านี้อีก ก่อนฟังกดติดตามก่อน มีข้อมูลเรื่องรถเนี่ยมาแน่นอนครับแทบทุกวันเลย แนะนำยางที่เรียกว่า Nexen N'Blue HD Plus วงล้อใกล้เคียงกับยางติดโรงงาน จากการทดลองขับหลังเปลี่ยนทันทีก็มีข้อดีกว่ายางโรงงานก็คือ 1. ดูดซับแรงสะเทือนขรุขระได้ดีพอสมควร ขนาดนั่งข้างๆ ยังรู้สึก เพราะนุ่มนวลกว่ายางติดรถค่อนข้างเยอะ 2. เสียงยางเข้าห้องโดยสารเงียบลง วัดเลย จากเดิม 77 เดซิเบล เมื่อขับขี่ 118 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยเฉลี่ยลดลงเหลือ 72 เดซิเบล ลดลงนิดนึงแต่ก็รู้สึกได้ ขณะที่ลองขับบนทางด่วนบูรพาวิถีด้วยความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ลดเสียงห้องโดยสารจากเดิม 81 เดซิเบล ลงมาเหลือ 78 เดซิเบล เสียงจากยางนี่เงียบลงพอสมควร ข้อ 3 ลดอาการย้วยขณะขับขี่ วิ่งเข้าโค้งด้วยความมั่นใจยิ่งขึ้น 4. ราคายาง 4 ล้อประมาณ 15,000 บาทโดยเฉลี่ย 5. ข้อสุดท้าย ยาง Nexen รับประกันบาดบวมแตกเคลมฟรี 1 ปีเลย ดีแบบนี้ต้องรีบเปลี่ยนแล้วไหมครับ